เสื้อผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไหมแท้เลยทั้งหมดเลยนะ เนี่ยค่ะ ผ้าไหมแท้ทั้งหมดเลย ผ้าไหมทั้งตัวนะคะ จกไหมทอไหม เนี่ยค่ะ ตัวนี้สีสวยมาก พี่แนนแพรวากาฬสินธุ์สีแดงเมื่อกี้หนูแพ็คแล้วใช่ไหมลูก แพ็คเอาใส่ถุงแล้วใช่ปะ อันนั้นลูกค้าโอนเราเรียบร้อย ตัวนี้สวยเนี่ยเข้าใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวมีเข้าใหม่อีกตรงนี้อีกกำลังนั่งทำผ้ากันอยู่นะคะ เดี๋ยวมีทำผ้ากันอยู่เนาะ มีเข้าหลากหลายเลยเนี่ยค่ะ สวยๆ อุ๊ย อันนี้สวยจังเลยลูก อันนี้ก็แพรวาเนาะ อุ๊ย อันนี้มาเป็นเซตนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะรีดแล้วก็จะเนี่ยค่ะ สวยมากเนี่ยค่ะ แพรวาสีชมพูนะคะ สีชมพูกลีบบัวมาพร้อมกับกระโปรงนะคะ เดี๋ยวเราขอวัดไซส์แล้วก็ทำไซส์ทำอะไรก่อนเนี่ยค่ะ ตัวนี้สวยจริงๆ ตัวนี้ไหมแท้ทั้งตัวเหมือนกันนะคะ ไหมแท้ทั้งตัวเลยเนี่ยค่ะ เสร็จผ้าไหมหมดเลย อันนี้ก็ไหม ไหม เนี่ยค่ะ มีฝ้ายปนมาบ้างนะ แต่ล็อตนี้เราจะได้ไหมกันเยอะนะคะ โอ้ ตัวนี้สวยจัง น้ำไหลนะคะ สอดคำเคิบเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ แต่งตีนจกนะ งามๆเนี่ยค่ะ ใครชอบเซตไหนนะคะ เวลานี้สวยจังเลย เป็นมัดหมี่งามใหม่ทั้งตัวเนาะ สวยมากๆนะคะ อันนี้ทำไซส์เราส่วนหนึ่ง อันนี้เตรียมส่งลูกค้า มีลูกค้ามาเหมาด้วยนะ มีลูกค้ามาเหมาด้วย นี่ลายนี้สวยมากนะคะ เป็นงาน หนูจะบอกว่าตัวนี้สวย เพราะว่าเป็นงานไหมแกมฝ้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไหมแกมฝ้ายที่สวยมากนะคะ แล้วเป็นลายช้าง เห็นไหมคะ เป็นลายช้างสวย เนี่ย อันนี้ข้างบนเหมือนเป็นรูปคนเนาะ เหมือนเป็นรูปคนยืนถืออะไรเนี่ยค่ะ อันนี้แขนสองข้าง อันนี้ขา อันนี้ตัวนะ อันนี้เหมือนถืออะไร ใช่ไหมคะ เป็นเหมือนคนเลี้ยงช้างไหมอะ แล้วก็มีช้างนะคะ เป็นตัวนี้เป็นไหมแกมฝ้ายที่สีสวยมาก น้ำตาลแล้วก็ทอแกม อ๋อ สีค่อนข้างสวยค่ะ แล้วรุ่นนี้นะคะ สำหรับท่านที่ถามหาผ้าขาวม้าเป็นไหม ตัวนี้เป็นไหมที่สวยมากนะคะ แล้วก็งานไม่มีตำหนิเลยนะคะ ขาวม้าเป็นไหม เอาไปตัดชุดตัดเสื้อตัดอะไรเงี้ยค่ะได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเจอกันนะคะ วันนี้เราเจอกันที่เพจมนตรามหารานีนะคะ มีของมาใหม่ๆสวยๆ ชุดลูกไม้ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะงานมือหนึ่งเลย เนี่ยแล้วมีตัวนี้อีกสวยมากๆ เป็นงานลูกไม้เกาหลีแท้ แล้วก็แต่งด้วยผ้าดัชเชสด้านในอะนะคะ เนี่ยคุณดูตัวนี้นะสวยมากๆ แต่งด้วยดัชเชสด้านใน อันนี้เป็นเดรสนะคะ แล้วผ้าไหมของเขาเป็นเกรดดีนะคะ เพราะมีอันนี้เกรดงานเกาหลีเลยสวยมากๆเนี่ยค่ะ ผ้าไหมดัชเชสสวยมากเป็นงานแบรนด์ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้สวยจริงๆ ตัวนี้ ชุดคุณผู้ชายนะคะเราก็ยังมีให้เลือกนะคะชุดคุณผู้ชายนะคะ ชุดคุณผู้ชายเราก็ยังมีให้เลือก เนี่ยค่ะอันนี้เดี๋ยวก็จะเอาขายแล้วเนี่ยตัวนี้ใส่ครั้งเดียวเพราะว่าตัวนี้เป็นยกอินเดียนะคะ ผ้าไหมอินเดียนะคะเป็นยกอินเดียตัวนี้ราคาสูงนะมนตัดสำหรับใส่เป็นไปงานตักบาตรน่าจะตักบาตรเทโวค่ะใส่อยู่ครั้งเดียวเดี๋ยวจะเอามาปล่อยส่วนอันนี้เด็กๆก็นั่งทำงานแล้วก็แพ็คของส่งลูกค้า นอกจากวันนี้จะมีผ้าไหมมีเสื้อผ้านะคะเราจะ วันนี้ค่ะเราจะมีกระเป๋าด้วยสำหรับท่านที่หาเป็นพวกของกระเป๋าเป็นหนังแท้นะคะเป็นงานหนังแท้เลยเกรดดีๆสวยๆนะคะวันนี้เรามาเจอกันนะคะวันนี้เรามาเจอกันสำหรับงาน กระเป๋าหนังแท้สวยๆและเป็นงานแบรนด์สวยๆอยากให้ได้ชมกันนะคะในวันนี้ก็จะมีของ หวานเจี๊ยบเลยแตงโม
เอาเบอร์โทร ของ
อืม
ที่ตรงนี้ตัง โทรหาลูกค้า
กระโปรงตัวนี้สวยมากนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ ไหมมัดหมี่ทั้งตัว ตัดเป็นจีบหน้านางนะคะ ตัวนี้ตัดเป็นจีบหน้านางสวยสวย นี่ค่ะตัวนี้เอว26นะเอว26นะคะสะโพก34ความยาว35นะคะตัวนี้สวยจริงเนี่ยค่ะเซตนี้ไหมแท้ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะงานไหมสวยๆเลยเอว24สะโพก38เนี่ยค่ะ งานไหมสวยๆเนี่ยค่ะตัวนี้ไหมบาติกนะคะ ไหมเพ้นท์หนูก็ยังมีอยู่นะเซตพวกนี้ค่ะงานผ้าไหมเซตพวกนี้ยังอยู่สำหรับใครที่ชอบเก็บงานพวกไหมบาติกนะคะไหมขาวม้าตัวนี้ค่ะอันนี้อาจจะมีตำหนิบ้างอะไรเงี้ยค่ะเป็นเศษเป็นรอยตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะอยากให้แม่ๆทำความเข้าใจนะเพราะว่าเพจเราเนี่ยขายของเก่านะคะก็คืออาจจะมีงานเป็นงานเก่ามนก็จะแจ้งว่าตัวไหนถ้าเป็นงานเก่าเก็บเนี่ยค่ะอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆเป็นเศษขี้ไหมบ้างเป็นอะไรบ้างซึ่งเป็นธรรมดาของงานโบราณของงานเก่านะคะอยากให้แม่ๆทำความเข้าใจ นะไม่ใช่ได้รับงานไปแล้วแบบโอ๊ยทำไมแบบมีตำหนินู่นนี่นั่น คุณต้องทำความเข้าใจนะคะว่าคุณจะซื้อได้ยังไงอะค่ะผ้าไหมทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะมนขายเนี่ยราคา380 บาท น่าจะ380 บาทตัวนี้ มีลูกค้ารับไปนะคะ ผืนนี้แล้วบอกนะคะแล้วดูนะคะ บอกว่าเนี่ยมีตำหนิเป็นจุดอย่างนี้แล้วก็มีแต่ เนี่ยค่ะ แต่งมัดหมี่ให้ด้วย แม่อย่าลืมนะตัวนี้ค่ะ ถ้าแม่ไปซื้อมือหนึ่งอ่ะ2,000 ถึง 3,000นะหนูจะบอกนะคะ แต่แม่จะมาเอาราคา380 บาท แล้วแม่จะไม่ให้มีตำหนิแม้แต่จุดเดียวเลยอ่ะ อันนี้แม่ต้องสั่งตัดใหม่แล้วนะคะ สั่งตัดใหม่มือหนึ่งนะคะ ราคาค่าตัดพร้อมผ้าน่าจะ 2,000 กว่าถึง 3,000 แม่ซื้อราคา380 บาทไม่ได้นะ หนูจะบอก เนี่ยไหมแท้ทั้งผืน ถามว่าตำหนิน่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดค่ะ หนูบอกเลยอาจจะมีเศษจุดๆบ้าง แล้วก็มีเขอะอย่างเงี้ยค่ะ มันมีวิธีซักทำความสะอาดนะคะ เอาไปซักทำความสะอาดได้นะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยไม่ได้เนี่ยค่ะ ก็ไม่มีเขอะอะไรเลยเนี่ยค่ะ ก็สวยนะคะ สะอาดอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตามดอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมนว่ามันเป็นธรรมดา นะคะ ของงานโบราณงานเก่าเก็บงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเป็นเสน่ห์ของผ้าไหมนะคะ อาจจะเป็นสำหรับมุมมองของมนนะมนว่ามันเป็นเสน่ห์ของงานผ้าไหมทอมือ งานผ้าไหมแท้ที่แบบอาจจะมีแบบ ความตำหนิธรรมชาติเขาเรียกตำหนิธรรมชาติ มีตามดบ้างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นงานทอมืออะค่ะ จะให้เรียบ 100% เหมือนทอเครื่องเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากเนาะมันเป็นเสน่ห์ของงานทอมือ ซึ่งคนชอบเนี่ย ก็แตกต่างกันไปนะคะ งานตัดของที่ร้านตัวนี้ยังอยู่นะคะเป็นงานตัดมือหนึ่งเลยสวยๆ ตัวนี้งานตัดมือหนึ่งเลยนะคะ มนขายอยู่ที่690 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้ผ้าไหมแท้นะคะ ตัดสีแดงเบอร์กันดี้นะคะ อกน่าจะประมาณ35 36อะค่ะ ตัวนี้ ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะ ถ้าสนใจก็ลองแคปมาถามอีกทีนึงเดี๋ยววัดไซส์ให้ น่าจะไม่แน่ใจนะคะ34 35หรือ35 36นะตัวนี้นะคะ แล้วก็ไหมอื่นๆยังมีอีกนะคะ แต่ตัวนี้มือหนึ่งไม่มีตำหนิเราก็จะแจ้งเลยแต่ราคาจะสูงหน่อย อย่างเช่นตัวนี้มือหนึ่งไม่มีตำหนินะคะ ตัดแบบว่าโอเค เราเอาผ้าโบราณผ้าเก่าอะค่ะ ผ้าโบราณผ้าเก่าเก็บอะมาตัดใหม่จนได้สวยอย่างนี้นะคะ มาตัดใหม่แล้วก็ขอค่าช่างนิดหน่อยอะค่ะ บวกกับผ้าค่าผ้านิดๆหน่อยๆเองขายไม่แพงนะคะ อยากให้ทำความเข้าใจม่วงตัวนี้เป็นไหมแกมฝ้ายนะคะ สวยมากนะคะ ม่วงตัวนี้ไหมแกมฝ้าย ตัวนี้เป็นผ้าโทเรนะคะ เป็นไหมเขาเรียกไหมโทเรนะคะ แต่เป็นงานทอมือนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะใช่คุณบีไหมคะ
ไหมโทเรทอมือสวย
หนูโทรมาจากร้านชุดเนาะพอดีโทรน้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้ ได้จ้ามาได้เลยจ้ะ จ้ะ
เนี่ยอันนี้น้องแอดมินยุพาหรือว่าแอดมินบีจะช่วย
ได้บอกได้เลยบอกได้เลย
อันนี้คิวงานนะคะ คิวงาน
อยากเปลี่ยนใช่ไหม
เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้เจอกันนะคะ อุ๊ย ตัวนี้สวยจังเลย วันนี้เจอกันที่เพจมนตรามหารานีของเราอันนี้ไหมสวยมากเลยนะคะ
อ๋อแต่ส่วน ถ้าสมมติว่าถ้าน้องจะใส่
ไหมแท้
ก็อก ที่เรา
ไปพร้อมกับ
คือใส่ได้อยู่แล้ว
เซ็ตพร้อมกันกับกระโปรงเนาะ
แต่ถ้าสมมติคุณแม่มีเกาะอกให้น้องซื้อเนื้ออะไร
ดูเสื้อ โอ้ย ผ้าถุงตัวนี้สวยมากเลยค่ะเป็นเขาเรียกเขียวหัวเป็ดเนาะ
ก็ได้แต่ อืม แต่จริงๆไม่อยู่แล้วเพราะว่าถ้าวันจริงมีเกาะ
เขียวหัวเป็ดเป็นเขียวที่สวยเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่ากลัวน้องโป๊หรือว่ากลัวแบบว่าน้องแบบหน้าอกอะไรเงี้ยให้คุณแม่หาเกาะอกเป็นสีเนื้อที่แบบแนบกับเนื้อ
เนี่ยสวยมาก สวยมากเลยค่ะ นี่ ไหมหมดเลยนะคะ เซตนี้มาสวยๆทั้งนั้นเลย
มาใส่ก่อนจะไม่มี
ฝากแม่ๆติดตามนะคะสำหรับการไลฟ์สดขายผ้าไหมนะคะ ที่เพจมนตรามหารานี
ใช่แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้มีหน้าอกไม่ได้มีอะไรให้หนูใส่
ผ้าไหมของเรามีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะคะ อยากให้ชมไลฟ์แล้วก็
ว่าใส่สบายใช่ไหมปุ๊บ
ชอบถูกใจตัวไหนก็สามารถแคปสอบถามได้
แล้วเราก็เขียนใส่สบายใช่ไหมที่ว่าเป็นสาม
เพราะว่าที่เพจเรานะคะก็จะเน้นขายกันแบบ
ถูกต้องไหมคะ เราจะ แต่
ง่ายๆ
ในกรณีที่คุณแม่
สบายๆเหมือนครอบครัวนะคะ
แน่ใจว่า
ฝากติดตามด้วยนะคะแม่ๆ
คือหมายถึงว่าอยากให้เป็นเกาะอกที่ว่าเป็นของชุดไทยไปเลย